และในวันนี้ค่ะท่านครูบาทุยได้กรุณามากล่าวสัมโมทนียกถา
นานิมนต์
ผู้เกษียณ
ครูบาทุย จักกวโร วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ได้กล่าวสัมโมทนียกถาแก่ผู้เกษียณและผู้ลาออกตามโครงการ บนเวทีครับ
ครูบาได้ยิน ท่านลอง หย่อนได้ในความในระเบียบวินัย โอ้ เป็นคำพูดที่ลึกซึ้งมากเลยนะ ครูบาว่าเนาะ พูดยาวๆ ปล่อยออก พูดออก เฮ็ดจัก 5 นาที
ขอให้พลิกดูด้านหลัง ท่านต่อไปครับ ร้อยตำรวจเอกณัฐพล จันทิรักษ์ รองสารวัตรสายงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธร
อีกครึ่งชีวิต ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงตา ลูกนี้มาพึ่งบุญญา มีใจศรัทธาน้อม